ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เหรอ
มาทำอะไรครับ
มา Camping
มา Camping อ่ะ มองกล้องหน่อยสิ อุ้ย
เจ๊
ไหนเราต้องนอนตรงไหน
ตรงนี้กับตรงนู้น
หรอ แล้วเราต้องกินข้าวตรงไหน นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
หนูที่ช้อปปิ้งกัน
ที่ store ในแคมป์ใช่ไหม ร้านค้าในแคมป์มีขายทุกอย่างเลย
ฮะ
มีแม้กระทั่ง egg มีไข่ มีอุปกรณ์แคมป์ ทำอาหาร มีฟืนแมชเมลโล่หมา แมชเมลโล่นะครับ มีอุปกรณ์ของใช้ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับ Camping เลย โอ้ มี coffee ตอนเช้ามา make ตรงนี้ก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ขายของที่ระลึก ไอศครีมก็มี ของที่ระลึกของใช้ น้ำดื่มเพียบ มีทุกอย่าง ทุกคน แม่หน้ามันมาก แดดเข้าตรงนี้ อลันกินอะไรครับ กินอะไรครับ กินข้าว อะไรไหม อะไรเป็นไงบรรยากาศดีไหม
คือ
นี่ Camping ของอันครั้งแรกใช่ปะ
ใช่
ชอบไหมครับ ชอบ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำไปตีมินิกอล์ฟกันใช่ไหม กินข้าวเยอะๆนะครับ
ใช่ โอเค
โอเค นี่นะคืออาหารมื้อแรกของเราคืนนี้ทุกคนดูบาร์บีคิว หมูย่างเกาหลี ดูเครื่องซะก่อน
หิว
เห็นไหมมีซอส
เดี๋ยวที่นอนด้วยนะ
ป๊าป๊าเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก หิวมากด้วยใช่ไหม
หิวมาก
ไม่รู้
เดี๋ยวแม่ขอกินก่อนนะทุกคน
อันป้อน
เดี๋ยวกินเผื่อ กับบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ หลังจากดินเนอร์เสร็จแล้ว อากาศค่ำๆ อากาศดีมากเลย นี่เป็นมินิกอล์ฟ พารันมาตีมินิกอล์ฟกัน ยังไม่ได้อาบน้ำกันเลย พาอลันมาตีมินิกอล์ฟ แล้วก็เดี๋ยวไปเล่น playground แล้วก็ อาบน้ำ แล้วก็กลับเต็นท์ อากาศดีมาก ดูสิมีอะไรให้อลันเล่นบ้าง
นะเราช่วยทำ
โอเค ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย แมชเมลโล่ โอ้โห นี่คือการมา Camping ที่แท้ทรูใช่ไหมครับ
อ่ะถือ ช็อกโกแลตวางไว้ แล้วก็รอแมชเมลโล่สุกแล้วก็แปะ
นี่การปิ้งแมชเมลโล่ครั้งแรกของอัน นี่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ นอนโรงแรมนอนรีสอร์ทมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม เรามานอนเต็นท์กันบ้างนะครับ ใช่ไหมครับ
Let's go camping.
Let's go อะไรนะ
Camping.
<laughs>
I am camping.
โอ้โห
โอเค
มี camping car ด้วยเหรอ
อันนี้กิน
เป็นไง รสชาติมันเป็นไง เป็นไงครับ ไอเรียวแล้วครับ
หวานไหม
หวานไหมครับ
อร่อย
อร่อยเหรอ เดี๋ยวมาม่าทำบ้างนะ Good morning กัน Good morning ทุกคน อันตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วหนาวไหม เป็นไงมั่ง เมื่อคืนเป็นยังไง เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมไหนหันหน้ามาคุยกันก่อน เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
ไม่สบาย
มันหนาวไหมไหนบอกมาม่าก่อนเร็ว มันหนาวไหมครับเมื่อคืนเนี่ย หนาวไหม หนาว แล้วอันห่มผ้าปะ ห่มผ้าใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาเล่นน้ำตรงนี้กัน ใช่ไหม ใช่ปะ เมื่อวานอันลงไปเล่นมาแล้วใช่ไหม ดีไหม น้ำใสมากเลยทุกคน ดูสิ น้ำใสมาก